นี่
อะไรครับลุงเห็นแล้วบอก
นี่ ลักษณะเหมือนคล้ายเลข 7เนาะ อันนี้เป็นเลข 3เนาะ
โอ้ ครับคุณผู้ชมนะครับเราพา มาตามลุงนะครับลุง 06นะครับ จะไปตามเลขไม้ประตูผีนะคน วันนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับโล่งหมดแล้วนะครับ ปรับพื้นที่นะครับแต่ถ้าฝนตกมานี่ งานเข้าเลยนะครับ ครับเดี๋ยวให้ลุงไปมอง แอบให้ลุงจะมองมีสมาธิมองก่อนนะครับ ให้ลุงมองลุงก็จะมองนี้นะครับ ลุง 06ก็จะมองแบบนี้นะครับ แอบดูลุง แอบดูลุง 06มอง นะครับ ลุงจะมองนะครับ ไม้ประตูผี ให้ท่านเห็นตัวไหนก็ พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะครับ งวดที่แล้วเห็น2 คูณ 3นะครับ เห็น2 คูณ 3ถ้าบวกกันเป็นแล้วเป็น5นะครับถ้าคูณก็จะเป็น6นะครับ ก็น่าจะเป็น5 6นะครับงวดที่แล้ว นะครับนี่ไม้ประตูผีนะครับทุกคน เดี๋ยวลุงมอง ลุงจะมองครับ ลุงยิ้มพิเศษนะครับ
อันนี้มันเป็นไงล่ะ นี่
อะไรครับลุงเห็นแล้วบอก
นี่ ลักษณะเหมือนคล้ายเลข 7เนาะ อันนี้เป็นเลข 3เนาะ
โอ้
อันนี้มันเหมือนกับ มัน 5นี่ยาวนี่ อันนี้ก็เป็นอะไรเป็น 6บ่นี่ 3ตัวตรงนี้ 3 4ตัวแล้วนี่
3 4ตัวเลยหมดนี้ ลุงเปิด
เห็นเป็นสามตัวสี่ตัวบะลุง
นี่มันมีไอ้เลขตัวนี้เนี่ยมัน จะเอาได้ไหมเนี่ยเป็นเลขอะไร8หรือ6เนี่ย อันนี้ลักษณะเลข 7เลยนั่น อันนี้เลข 3อันนี้ลักษณะนี้มาเป็นเลข 5
7356นี้บ่ลุง
7356มันจะ4ตัวถึงขนาดนั้นบ่
เดี๋ยวลุงเปิดน้ำถวายท่านก่อนก็ได้เพื่อโมอีกรอบหนึ่ง
มาเด้อยายตา ชัยปรมัน หลวงปู่ดูลหลวงปู่ พรหม หลวงปู่เตะอยู่ตรงนี้ มา ฉันเด้อ แล้วก็
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ ในอดีตการ มา ผมขอเลขหวยเด็ดๆอีก แต่ที่แล้วมาไม่ ซื้อไม่ถูก
เฉียดไปเฉียดมา
เฉียดไปเฉียดมาอยู่นี่แหละ
งวดที่ผ่านมาลุงมองเห็นตัวไหนนะคะลุงที่มีคูณด้วยอ่ะ
ใช่นี่2คูณ3คูณ2นี่
3คูณ2
ใช่แล้วก็มี3คูณ2อย่างเดียวถ้ามามันคูณก็เป็น6ถ้ามันบวกก็เป็น
5
ครับ
5มันให้2ตัวแกให้มา2ตัวก็เลย
เราตีปัญหาไม่ออกไม่แปลกนะลุง
ตีปัญหาไม่ออก
3คูณ2ก็เป็น6อยู่แล้วเนาะ
อย่ามามาดื่มมากินครับ
เอาแม่นๆตรงๆ 3ตัวจะได้
เสียดายมากเลยนะลุงเราตีไม่ออก
ตีไม่ออก
หัวหมู
วันนี้ก็ ขอให้ ลุงมองเห็นชัดๆ
เนี่ยมองเห็นได้แค่นี้เลยนี่ไม่มีอะไรอีกเลยนี่
กี่ตัวคะลุง
มันมี3 7 3 5แล้วก็มี6อีกตัวหนึ่งข้างล่างแต่ไม่ค่อยชัด
5 6คือตัวเก่าเนาะ
ครับ3 5 7 3 5
7356อย่างนี้บอก
ใช่
73
แต่มันเขียนมาไม่ตรงกันนะ
73
แคนมา
เขาออกมาไม่ตรงกัน
อ๋อเลขขึ้นมาไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
แสดงว่าตายายเนี่ยอาจจะเขียน
เขียนให้เป็นปัญหาให้เราคิด
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ครับท่าน
<laughs>
เดี๋ยว
ก็เลยว่าผมว่ามองไปแล้วนี่735เลข3ตัวเราก็ขึ้นลงไปกลับก็ได้นี่
อ่ะโอเค
หรือเอา6มาเป็นตัวสำรองอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
ครับเอากระดาษมาเขียนเลยงั้นลุง เขียนแล้ว
7 3 5แล้วก็6นี่มันบอกมาอย่างนี้เขียนมาอย่างนี้
ลุง
อ๋ออยู่คนละที่นะลุง
คนอยู่คนละที่
ลุงหันมาทางนี้นะครับ
ลุงจับให้ดูหน่อย
จับให้มันตรงๆสิโอ้มัน
อ๋อลุงเห็นมันอยู่แบบนี้เนาะ
ใช่มันอยู่แบบนี้
อยู่แบบนี้ 7แล้วก็3 5 6
รอบนี้งวดนี้ลุงเห็นเป็นสี่ตัว
เป็น4ตัว
7356เลย
หก
จะ 5 6อีกบ่นั่นน่ะ
เลข
หรือไม่ก็จะเป็น9ก็ได้ลุง6กับ 9ตัวเดียวกัน
นั่นแหละ 6อาจจะเป็น9ก็ได้
ค่ะ
ครับ
เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ครับ
ที่นี่ไม่ต้อง งวดก่อนมันหายไปแล้วนะลุงเนาะไม่มีแล้ว
ไม่มี
ที่เห็นคูณนะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แสดงให้ตัวนี้แทนแล้ว
ครับ
ครับ
ลุงเห็นจุดเดิมไหมหรือยังไงคะ
คนละจุด
คนละจุด
อ๋อแต่ต้นเดียวกันใช่ไหมคะ
ต้นเดียวกัน
แต่ใกล้เคียงกันเนาะลุงเนาะ
ใช่
เกือบที่เดียวกัน ลุงลองชี้ตรงที่ลุงเห็นนะครับ
นี่
อืม
ตรงนั้นหรือเปล่า
นี่3 5นี่6
ขยายดูทุกคน
นี่อะไรแบบไหนถูกนี่ <laughs> โอ้ต้นนี้แปลกมากเลยเหมือน BMW เลย
เอาอีกแล้ว
ดูอ่ะ
เหมือน BMW
น่ะ BMW อ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อต้นไม้ใช่ไหมคะต้นประตูผีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมมันหันตรงทิศ
ฮะ
ทำไมมันหันตรงทิศ
ไม่รู้ <laughs> ใช่
ทิศตะวันออกเหรอ
เป๊ะเลย ไม้ประตูผี <coughs> ลุงเอาเลขเข้าช่องนะหน่อยให้เข้าหน่อยสิเลขให้เข้าช่อง
โอ้ลอดช่องลุง
ลอดช่องให้หน่อยสิ
ลอดช่องก็ดีเนาะขอให้มันออกอ่ะงวดนี้
เอาเลขลอดช่องเพื่อให้ออกลอดฝั่งนี้ลง
นี่ไง อย่างนี้เหรอ
เอาฝั่งนี้ออกเอาฝั่งนี้ลงเอาครั้งนี้เข้าไป
ไหน
ลอดบน
ลอดเลยอ่ะลุงลอดเลย
ลอดสักสามรอบสามตัวเลยอ่ะ
ให้มันเข้ามันออกอ่ะ อ่ะลอดเลยลุงเอาออก
อย่างนี้
เอาลอดลงมาเลยลง
ลอดสามรอบอ่ะลุง
นั่นแหละ
ใช่แบบนั้นแหละเพราะว่า
นั่นแหละ
เมื่อกี้เห็นเป็นปริศนาเราตีไม่ได้
ให้เป็นเรื่อง
ให้ลุงลอดช่องเลย ลอดช่องประตูผี สามรอบแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย ออกแน่ครับงวดนี้ลุง
ขอให้ออกนะลุง ขอให้ตีปัญหาให้ออกให้ถูกนะลุงเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ต้อง
FC ดูเอาแปลเอาเนาะ
ครับ
ตีเอาจับคู่เอานะคะ
ครับ
ครับตามที่ลุงเห็นนะครับ
ต้นไม้ประตูผีก็คือ นี่คือรูปของต้นไม้เหมือน BMW เลย
อ๋อ ครับ ลุงโชว์ตัวเลขอีกรอบนึงครับให้ชัดๆมาทางนี้ครับนั่นแหละลุงถือเลยครับไม่เป็นไรครับ ถือเลยก็ได้ครับนั่นแหละ ลุงถือเลยก็ได้ครับ
ถืออย่างนี้ก็ได้
ครับผม
อันนี้ตามที่ลุงวาดเนาะ
ใช่
แต่งวดนี้เห็นชัดเนอะลุงเนาะ ชัดเนาะครับงวดนี้
ครับ
ชัดเห็นชัดเนาะงวดนี้
เห็นชัดอยู่แต่ว่ามันไล่ไม่ถูก
ไล่ไม่ถูก
ใช่
เพราะมันมีสี่ตัว
สี่ตัว <laughs> แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
นะครับ ก็เลยไล่
วันนี้ก็เป็นเลขปริศนานะครับ ก็ให้จับคู่เอานะครับ
เป็นปริศนาแล้ว
จะเขียนเลขเก่าให้ดูไหมล่ะ
มันเป็นเลขครับ
ค่ะ
อันนี้เลขไม่ชัดเอาดูเลขเก่าครับ
เลขเก่าที่ลุงเห็นอ่ะ
อันนี้
เลข
ของงวดที่
เลขเก่า
เก่าก็เป็นอย่างนี้ 3 2เนี่ยเป็นอย่างนี้
คูณ
เนี่ย
ลุงเห็น32คูณนะครับ
เม็ดเดียวนะครับ จะเข้างวดที่แล้ว
ใช่
32คูณ2
นั่นแหละทีนี้ไอ้32ก็เป็น6
32 6
6
ถ้าคูณถ้าบวกก็ 32ก็เป็น5
6 3 3
ครับ
3 6 6 3
เราตี บวกไม่ได้นะเราแปลไม่ได้นะลุง
แปลไม่ได้เนี่ยแหละ
รับเป็น
ตีได้แต่คูณ
ไม้คูณกับไม้บวกเนี่ยเรา มันตีได้สองอย่างเครื่องหมายเดียวกันคล้ายกัน
คือเราได้แต่คูณเนาะ
ครับ
ที่ไม้ประตู
ถ้าวันนั้นถ้าเราตีเป็นอาจจะเป็น 365 3ตัวเลยเนาะ
นะครับไม้ประตูผี ก็ให้โชคครับงวดที่แล้วก็ผิดไปเม็ดเดียวนะครับงวดนี้เรามาตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับ
ใช่